โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 บ้านหนองแล้ง ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เริ่มก่อตั้งโดยพระครูวิสารญาณจารี พร้อมด้วยนายแสงไวยว่อง นายสอนสุพร คณะครู และชาวบ้าน 3 หมู่บ้าน เมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2519 ได้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านนาคำไตรมิตรวิทยาคม ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านนาคำ และในปีพุทธศักราช 2550 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม เพื่อระลึกถึงบุญคุณของผู้ก่อตั้งโรงเรียน และสอดคล้องกับชื่อเดิม ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเอื้อมการ จันทพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา สรรพกำลังปราชญ์ชาวบ้าน ชุมชน และหมู่บ้าน ให้ความร่วมมือช่วยงานการศึกษา และมีการระดมความร่วมมือ แนะนำแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนได้สืบสานวัฒนธรรม ภูมิปัญญาอันมีค่าให้คงอยู่ ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรมอันดี และมีจิตอาสาในการพัฒนาสถานศึกษาให้น่าอยู่และคงอยู่ ด้วยหลักความดีงาม อันเกิดจากการเรียนรู้และซึมซาบจากการอบรมสั่งสอนของผู้ปกครอง ครู ตลอดจนชุมชนและสังคม ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและหมู่บ้านในการสนับสนุน พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ตามนโยบายของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นไปด้วยความปลอดภัย ใส่ใจต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน รวมไปถึงการเฝ้าระวังรับผิดชอบต่อสังคม 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมุ่งพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดตามหลักสูตรแกนกลาง การระดมสรรพกำลัง การช่วยงานการศึกษาให้มีการระดมความร่วมมือทั้งปราชญ์ชาวบ้าน แหล่งเรียนรู้ และความร่วมมือจากชุมชนและหมู่บ้าน การส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรมอันดี และมีจิตอาสา การยกระดับผลสัมฤทธิ์โอเน็ต เอ็นที ให้มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 3. ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอก ด้านอาคารสถานที่มีความพร้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน จัดให้มีความพร้อมด้านสุขอนามัย ความปลอดภัย น้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอ ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อสอดส่องดูแลความปลอดภัยอีกด้านหนึ่ง 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผอ.เอื้อมกาญจน์ จันทพันธ์ ได้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะเฉพาะของผู้บริหาร เข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอน พัฒนาตนเองทั้งในด้านวิชาชีพ วินัย และจรรยาบรรณอยู่เสมอ 5. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การดำเนินงานตามนโยบาย สพฐ และเขตพื้นที่การศึกษา ให้สำเร็จบรรลุตามเป้าหมาย นอกจากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผอ.เอื้อมกาญจน์ จันทพันธ์ ยังได้ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนในระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีคุณลักษณะเฉพาะของความเป็นผู้นำ ดำรงตนให้อยู่ในศีลธรรมและประเพณีไทย โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม ได้ทำบันทึกข้อตกลงการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ระหว่างนายวรรณสิทธิ์ คำเพราะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร และนางเอื้อมกาญจน์ จันทพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม โดยมีสาระสำคัญดังนี้ 1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านคำพื้นฐานได้ทุกคนตามเกณฑ์กำหนด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 อ่านออกเขียนได้ทุกคนตามเกณฑ์ที่กำหนด 2. การระดมสรรพกำลังช่วยงานการศึกษา ให้มีการระดมความร่วมมือ ปราชญ์ชาวบ้าน แหล่งเรียนรู้ การสนับสนุนจากท้องถิ่น และความร่วมมือจากชุมชนและหมู่บ้าน 3. การส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรมอันดี และมีจิตอาสา ส่งเสริมให้ความรู้แหล่งเรียนรู้ร่วมกิจกรรมประเพณี ศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในสังคม 4. ยกระดับผลสัมฤทธิ์โอเน็ต เอ็นที ให้มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน